อ่ะสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator นะครับผมเอาละครับวันนี้เราก็มาอยู่กับรถพ่วงอีกแล้วนะครับวันนี้เรามากับ360นะครับเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะฮะแต่ว่าเราไปเพิ่มของแต่งมานะฮะเพิ่มพวกสติกเกอร์นะครับผมอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ครับนะครับเพิ่มลวดลายนิดหน่อยนะครับก็มีสติกเกอร์ชื่อเราด้วยนะครับนี่เป็นไงทุกคนโอ้โหอย่างเท่นะครับมาวิ่งกับ270นะครับของคุณศักดิ์ชัยนี่เลยนะฮะวันนี้คุณศักดิ์ชัยจะพาไปขนหินนะครับผมเขาจะพาไปขนหินนะครับ1วันนะทุกคนนะไม่รู้ว่าจะไปส่งที่ไหนเดี๋ยวเราตามไปเลยแล้วกันนะครับวันนี้คุณศักดิ์ชัยจะพาไปขึ้นหินที่ไหนครับ
ที่บ่อหินครับ <laughs>
อะไรปาล์มทำไมหมวกเองมันล่องหนอย่างนั้นนะปาล์ม
ไปแล้วไป มันบั๊กครับ
<laughs> เรามาหล่อเท่แล้ว
แฉมาแฉกลับนะ
ใช่ครับผม แชร์มาแชร์กลับ แล้วเรานี่คือแบบจะพยายามใส่ของแต่งเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดนะทุกคนนะ
<laughs> ใช่ครับ ของผมก็จะเริ่มเต็มทีละนิดทีละนิดเหมือนกัน
อันนี้คือทำแค่หัวรถก่อน ก็คือส่วนดำนี่คือแบบยังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่งแค่หัว จัดทรงครับนี่หล่อๆเลย360ครับผมจัดให้ตามคำขอ คลิปที่แล้วนี้เราแบบขับรถพ่วงมาทำงานนะทุกคนนะแต่ว่าไม่ได้เอาไปวิ่งดินนะ <laughs> สุดจัดอะ นี่เราจะมาไล่27ครับผม แต่ดูส่วนแล้วน่าจะไล่ไม่ทันนะครับ
รถแดงเนาะ
27 27แรงครับ27ยัดไส้ ไหนท่อรถเราก็จะลั่นหน่อยนะฮะ โอ้โหเบรกเบรกเบรก เลี้ยวซ้ายมองไม่เห็นไฟเลี้ยวไอ้ปาล์มเลย ไฟเลี้ยวแบบเล็กมากเลยนะครับ นี่ท่อลั่น
เออ
อะไรอ่ะ ชิบหายละ
<laughs>
เฮ้ยท่ออะไรเนี่ยปาล์ม <laughs> เอาแล้วพี่ไปยังไงดิทีนี้ โอ้ตาย
ไม่ไหมเอา ดินกลับเลย
ตายตายตายจะเอาดินยังไงเนี่ยพี่ไม่มีดินพี่เสกดินไม่ได้
ไม่ไม่ไอ้เนี่ย
ไม่เป็นไรครับผมลุยมาทางนี้ก็ได้ครับเพราะผมสายลุยอยู่แล้วไง
ผมก็ลืมมันคนละแมปครับแมปเก่า
<laughs> โอ้ไม่ท่อระบายน้ำขุดไว้
<laughs> กระโดดไปเลยเมื่อกี้
เสียปาล์มนะครับเสียปาล์มลงไปเลยเมื่อกี้นี้
เลี้ยวขวานะ เราไม่น่าพูดเลยนะดู ตามจริงให้พี่ไว้ลงมาด้วย
ไม่ทันแล้วผมก็เห็นอยู่ ไม่ใช่ถ้าไม่พูดพี่ก็เห็นอยู่ดีอ่ะ
<laughs>
ว่ามีคนบอกว่าให้เล่นแบบสมจริงหน่อยอ่ะเขาบอก
ไม่ทันนะครับ
เพิ่งโดดท่อระบายน้ำไปเมื่อกี้นี่
<laughs>
โดดคลองไปเมื่อกี้นี่อะไรวะ อันนี้วิ่งข้ามภูเขาลูกนี้มาใช่ไหมไอ้ตรงโค้งนี่ข้ามสะพานอ่ะ
ใช่ครับ
เลี้ยวไหนต่อนี่
ตรงไปเลย
ไม่เจอรถเองเลยว่ะเอ้ยเจอละ
เนี่ย แต่จริงว่าจะขึ้นถนนใหญ่ได้เหมือนกันแต่มันอ้อม ไม่ตามไม่ทันนะ
ตามไม่ทันครับตามไม่ทัน ตอนนี้เสียงท่อผมมันลั่นมากเลยมันแทบจะไม่ได้ยินอะไรเลย แทบจะไม่ได้ยินเสียงปาล์มพูดเลยนะฮะ
อันนี้เรายืมลูกพ่วงคนอื่นมาวิ่งก่อนนะ
วันนี้วิ่งไกลเหมือนกันนะ
เออ แบบนี้โคตรกว้าง
ใช่ วิ่งยาวๆเลยอ่ะ อย่างนี้เลยวิ่งมันดิ โอ้ดูรถเราดิ อันนี้รถเราเครื่องใบพัดนี่หมุนเหมือนรถจริงเลยนะทุกคน ขิงไงขิงก่อน ปาล์มพาวิ่งอ้อมแมปหรือเปล่าวะเนี่ยแม่งไกลชิบหายเลย
ไม่เอาไม่เอา จะถึงแล้วเนี่ย
แต่แบบมันก็ใหญ่เกินนะโคตรใหญ่
ยังเบรกมันแต่ไกลอ่ะ
อ๋ออันนี้บ่อแบบบ่อใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ หัวลูกรัง
โอ้โหดูทางลงทางขึ้นดิ เรียบร้อยครับสเกิร์ตเราครับโอ้ทางก็มาทำให้มัน smooth หน่อยเนาะลูกพี่เนาะ ได้เลยแบบนี้
ไม่ ฝนตกเมื่อวานอ่ะ
อ๋อน้ำมันเซาะใช่ไหม
อ่ะ
ก็คือโอ้พื้นที่ทำไมมันแคบจังเลยวะปาล์ม เดี๋ยวตักช่วยกันก็ได้อะ เดี๋ยวพี่ใส่ตัวลูกให้เองแต่ว่ามันไกลซะเหลือเกินนี่ อ่ะ วันนี้เรามากับ โกบีครับ SK 210นะครับ LC นี่เลยคันนี้เปิดโชว์ห้องเครื่องได้ด้วยครับ โอ้ อย่างแจม
พี่ไม่หันไปตักด้านหลังนะ ผมตักฝั่งนี้
ได้ครับได้ครับ มา โอ้ไม่ได้ขับแมคโครนานครับ ไม่ได้ขับแมคโครนานเลย สุดแขนพอดี
ไปตักด้านบนก็ได้พี่ไหมตักด้านในอ่ะ
ไม่เป็นไร
หันมาตักด้านใน
พี่ตักตรงนี้เอาดีกว่าง่ายดีพี่ถนัดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวรถมันไม่มีที่ยืนไม่ใช่เลย
รถอะไรไม่ตรงนี้ดินโคตรเยอะ ไอ้ปาล์มดินมันลงดำให้พี่ไหมนี่
ลงลง
ขุดครับขุด อันนี้ของเราเป็นรถใหม่นะครับรถใหม่ นี่มีจออะไรให้ดูด้วยไม่รู้ว่าปาล์มด้านในนี่
แต่รถผมใหม่กว่านะรุ่นเนี้ย
ใช่เหรอ ไม่แต่รถพี่ออกใหม่ไง
อ๋อ
ใหม่ไงใช่ใช่ <laughs>
ก็ไม่ยอมครับผม
ใช่ครับ
เอาเต็มกล่องเลยไหม
อันนี้พี่ โอ้รถคันนี้ใช้เวลาทำ3 วันนั่นนี่ ปาล์มแต่ละปาล์ม
เต็มแล้ว
เออ
เร็วยัง
โอ้ดูบุ้งกีพี่ซะก่อน
ใส่ได้8,000เท่ากันนั้นเลย
เฮ้ย 7,500 อันเนี้ย
ใช่เหรอ
เออ
ผมใส่ได้8,000
เนี่ยเต็มแล้วนี่
แป๊บนึงตัวแม่ก็เต็มแล้ว
เหลือใส่รถเราเนี่ยรถเราจะขึ้นไหวหรือเปล่าเนี่ย ทางมันชันมากเลย ไปเลยไปเลย อันนี้เดี๋ยวเราขุดหินภูเขาครับ อันนี้เราไล่ขุดไปเรื่อยๆนะ เราเสียปามาขยับรถให้ก่อน ขับดีๆนะครับขับดีๆนะครับ
เออ <laughs>
ถึงไหมวะเอ้ยพอดีเลย พอดีเลยปาล์ม สวยเลยสวยเลย ครับ เอาไม่ได้กดเร่งเครื่องนี่หว่า
เดี๋ยวเราดูรถขึ้นไม่ไหวกันนะ รถผมนั่นแหละขึ้นไม่ไหว
ปาล์มแต่ละปาล์มรถพี่
เร็วยังวะ
โอ้ดูบุ้งกีซะก่อนครับบุ้งกีใหญ่ครับ เนี่ยเต็มแล้ว
เต็มแล้ว
ไปไปไป
อย่าเพิ่งขึ้นนะอย่าเพิ่งขึ้นมานะแป๊บนึงเดี๋ยวผม
โอ้ ของแท้เลยครับ
ขับรถกัน
ของแท้เลย ไปเองไปกลับยังไงวะน่ะ ไปปาล์มไปไปไป
แต่ว่าแต่รถมีไหม ผมก็ขึ้นไม่ไหวเลย
โอ้ตายแล้วพี่กำลังส่งมาเลย รถแรงนะนี่ เอาลากครับลากแบบนี้
ให้พี่บ่าวไปก่อนเนี่ยถอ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 ย ให้ไปก่อนเนี่ย
อันนี้บีบแต่เอาแรงฮึดก่อน เออนิดเดียวเว้ยนิดเดียวนิดเดียว <laughs> เรียบร้อย
ถอยไหม
โอ้
ถอยไหม
ขึ้นไม่รอดว่ะดึง <laughs> ดึงครับดึง ได้ดึงครับงานนี้ได้ดึงครับ ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง ไปแล้วครับผมไม่รอแล้ว
ไม่ไหวครับ จะถูกไหมเนี่ย เจ็บเท้าอยู่ ฮัลโหลพี่ไม่ได้ยินไหม
อ่ะ รออยู่รออยู่ รอให้นำอยู่ โอ้ของเราชิลมากเลยว่ะ โอเคมันได้ขับรถที่ทำเองแล้วมันแบบสบายใจชิบหายเลย
แปด
นี่ไง ไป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  ขึ้นเกือบถึงอันนี้นะเมื่อกี้โอ้ถ้าพี่ได้ส่งมานะเผลอๆขึ้นได้นะปาล์ม โอ้ยปาล์มแม่งดักก่อน
ไปไหนพี่ไหม
อ้าว มัวแต่มองหน้ารถ โอ้ชน อ้าวค้างอะไรอ่ะ ไปไหนแล้ววะไอ้ปาล์ม ไปทางเดิมเหรอ
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะ
ซ้ายไหนวะ
ซ้ายปั๊ม ขับมาเรื่อยๆเลยจะมีทาง ลาดยาง แต่เราต้องไปเข้าทางเดิมอยู่ดีอะเพราะว่ามันเข้าไม่ได้ทางเนี้ย
ซ้ายปั๊มเอ้าทำไมมันค้างมันชอบหยุดนี่ เอ้า
เป็นไงวะ
เป็นไรนี่
ใช่ไหมค้างไหม
ค้างนี่กระตุกกึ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 กอยู่ ซ้ายปั๊มเหรอเดี๋ยวดูแผนที่ก่อนในปั๊มอยู่ไหนวะ อ๋อมันอยู่ตรงนี้ ให้ละ
เป็นไงวะ อีกแล้ว
อ่ะเอ็งมาทางไหนน่ะ ไปกลับรถเหรอ
ใช่
อ๋อว่าอยู่
คันนี้มันไปจะไปไหมอ่ะ ทางน้ำไกลนะ เลี้ยวซ้ายนี่เลยดีกว่า
โอ้ กระตุกอะไรวะเนี่ย
เออเป็นไงวะ
โอ้โคตรเซ็งเลย เอ้ยที่แรกพี่ว่าจะตรงไปเลยนั่นน่ะปาล์มถ้ามันไม่กระตุกอะ แบบว่าแบบเองเห็นไหมพี่จะเหาะข้ามมาเลยอะเห็นไหม ตรงสะพานอะ
ก็เก่งดี
เอ้าเองเคยดูหนังไหม แม่งขับรถแบบข้ามมาเลยอะ นั่นน่ะ พอดีเลย เสียดายไงเมื่อกี้แบบมันกระตุกก่อน พามาทางไหนไม่รู้อีกนี่ ท่อก็ขุดแม่ง โอ้ มันเป็นโครงการขุดท่อหรือไงวะ โอ้รถใครจอดอยู่วะน่ะแม่งโคตรเท่เลย
ไหนวะ
ไงวิกเตอร์ อู้ยเลย ใช่เหรอ ใช่ไหมน่ะไม่ใช่เกือบเลี้ยวตามมัน
เอาแถวนี้ไหม
ใช่ใช่ใช่
ลานนี้
เอาไปด้านในไหม
ตรงนี้ดีกว่า
ด้านในมันมีลานอะ เอาตรงนี้ก็ได้อะ ถอยลงตรงนี้เลยเนาะ
โอเคเสร็จแล้วครับผม น่าไปไหนพี่ไหม
อ้าว ยังไม่หมดดีกว่า ไม่ดินมันไม่โหลดไงนึกว่ามันหมดแล้ว
อ่ะ อ่ะอีกเยอะด้วย
ดินไม่โหลดดินไม่โหลดโทษทีโทษที โอ้รถมันหล่อเท่ว่ะเฮ้ย
ไปครับ
ไปครับผมไว้เจอกันคลิปหน้า